สวัสดีครับ ผมโอมบ้านน่าอยู่ขอนแก่น วันนี้เราจะพามาชมบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกแต่งโทนมินิมอลที่เอาใจคน Gen Z อย่างเรา มาเราเข้าไปดูข้างในกันครับ โหว้าว เพดานสูงมาก
โอ้แม่ว่าห้องเนี้ยเขาแต่งแบบได้ถูกใจแนวสายมินิมอลมากเลยลูกดูเนี่ยเพดานสูงแม่ว่าประมาณ3.50 เมตรได้แล้วก็เนี่ย ดูห้องครัวดูดิประตู แม่ว่าเก๋นะอันนี้เก๋มากเลย ห้องครัวเนี่ยก็ขนาดกำลังพอดี สำหรับทำครัวได้สบายๆกระจกช่องอากาศ ห้องครัวนี้แม่ก็ว่าแม่ชอบนะดูเพดานเขาทำสูงดีไม่ร้อน
เฮ้ย เออ ผมก็ชอบนะ โอ้เฮ้ย ทางเชื่อมห้องเป็นทรงโค้งเลยแม่
เออแม่ชอบประตูแบบนี้หรือว่ามันดูมินิมอลดีแล้วก็บ้านเนี่ยแม่ว่าเขาทำดีไซน์แบบ มันดูมีมิติอ่ะมันดูแตกต่างจากโครงการอื่นๆเนี่ย
แต่ว่ามันออกประตูหน้าได้ด้วยนะ
อันนี้ห้องเป็นห้องนอน master เก๋นะเนี่ย เนี่ยประตูเก๋มากเลย
โอ้ห้องนี้ก็เพดานสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม ใช่เพดานสูงมากเลยเนี่ยนอนแล้วก็รู้สึกสบายนะแม่ว่าห้องนอนนี่ใช้ได้เลย
โอ้มีห้องน้ำในตัวด้วยแม่ ห้องน้ำที่นี่เขาใช้วัสดุสุขภัณฑ์เป็นคอตโต้นะครับเนี่ย
โหใช้ของดีนะเนี่ย กระจก temper ด้วยเหมือนที่บ้านเราเลย แล้วก็ rain shower โอ้ลายกระเบื้องก็สวยโอ้ยแม่ชอบมันดูแบบเรียบๆแต่ดูมีสไตล์ดีนะ
เฮ้ยแม่มาดูนี่เร็ว ทางเข้าห้องน้ำเขาก็เก๋เหมือนกันนะเนี่ย
เออเนี่ยแม่ชอบอ่ะ เอ้ยแม่ว่าดีไซน์เขาใช้ได้เลยนะดูดิตรงทางเข้าห้องน้ำตรงนี้มันมีช่องสำหรับเวลาที่เราแบบใส่ชั้นสำหรับใส่พวกผ้าขนหนูพวกของอุปกรณ์แต่งตัวหรือแบบตะกร้งตะกร้าผ้าอย่างเงี้ยเวลาเงี้ยเฮ้ยใช้ได้เลยมันหลบดินแต่ว่ามัน นั่นไงสมน้ำหน้า
นี่ห้องนอนสองกว้างมาก นี่วางเตียง6 ฟุตได้เลยนะแม่
อืม
เพดานก็สูง
อืมวางได้6 ฟุต บิวเพิ่มก็ได้นะเนี่ยห้องแต่งตัวเนี่ยมุมนี้แม่ว่าได้เนี่ย มีห้องแต่งตัวมุมนี้ตรงนี้วางเตียงพอดี ใช้ได้สวย
โอ้ ห้องที่3ห้องอเนกประสงค์นี่เขาเอาไว้ทำอะไรครับแม่
อ๋อห้องนี้ก็ทำเป็นห้องทำงานได้ลูก หรือว่าทำเป็นห้องพระหรือว่าจริงๆเป็นห้องนอนก็ได้นะวางเตียงประมาณสัก3 ฟุตครึ่ง เนี่ย สบายๆแล้วก็ นอนได้ผู้ใหญ่ก็ได้น้อยเด็กก็นอนได้แต่ว่าลงเตียงสัก3 ฟุตครึ่งกำลังดีแม่ว่าเพราะว่ามันไม่อึดอัดหรอกเพราะว่าเพดานมันสูง ใช้ได้ ทำได้หลายอย่างก็ถือว่าโอเคนะแม่ว่า
ครับ
ด้านข้างนี่แม่ว่าเหลือเยอะนะเนี่ย
อืม ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ประมาณ3 เมตร 3 เมตรเนี่ยประมาณ3 เมตรกว้างนะเนี่ยต่อเติมได้อีกห้องหนึ่งเลยเนี่ย สบายสบายเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะทำเป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยอยากมีออฟฟิศออกมาก็ทำเป็นออฟฟิศได้ข้างๆเนี่ยหรือว่าจะต่อทำเป็นครัวไทยนี่ก็ได้ เนี่ยหลังบ้านนี่โอ้กว้างมากเลยรอบบ้านสบายสบายดูดิ เฮ้ยฝั่งนี้ก็กว้างนะลูกดูดินี่ ฝั่งนี้ก็เหลือประมาณ3 เมตรเนี่ยดูดิโห
โอ้
พูดง่ายๆคือสำหรับ พิกัดนี้แล้วก็ราคาแค่2 ล้านต้นๆนี่แม่ว่า คุ้มมากเลยสำหรับบ้านไทยนี้ราคานี้ช่วยขนของไว้ หน้าบ้านด้วยได้ไหมคะ
หากสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เรามีทีมสินเชื่อมืออาชีพที่พร้อมดูแลคุณ
อย่าลืมนะครับอยากได้บ้านนึกถึงเรา บ้านน่าอยู่ขอนแก่น เราพร้อมดูแลคุณ